จับ
มาค่ะ ชมพูหนึ่ง
โอ้ย
เหลืองหนึ่ง เหลืองสอง เหลืองสาม
ปาด
สี่
ปาด
เหลืองห้า มาชมพูมา
โอ้
เหลืองต่อค่ะ
โอ้
ชมพู
ย
<laughs> มันเป็นอีหยัง
สอง ชมพูสาม
พ่วนไปข้างโคโลอยู่
เหลืองจ้า
โอ้ย
ชมพูจ้า
นั่น
เหลือง เหลืองหก
โอ้
ชมพู
ย
ชมพูสี่ ชมพูห้า ชมพูหก ตีเสมอได้แล้วนะชมพูเจ็ดนำไปแล้ว ชมพูแปด
โว้
โอ้ เหลืองตามมา เหลืองเจ็ด ชมพูค่ะ เหลือง ชมพู ชมพูเก้า ไม่ถึงเหลืองตามมาค่ะ
โอ้
ชมพู ไม่ได้จ้ะเก็บจ้ะ เหลืองแปด เหลืองเก้าตีเสมอแล้วเหลืองนำหรือเปล่าเหลือง้นำไปสิบ
โอ้ โอ
เหลืองสิบเอ็ด
ปาด
เหลืองไม่ถึงมาเก็บจ้ะ
น่ากลัวจังเลยเหลียง
ตอนนี้เก้าต่อสิบเอ็ดชมพูตามมา เหลืองจ้ะ ชมพู เหลือง ชมพู
โอ้ย
ไม่ถึงจ้ะ
อิสลามข้าง
ไม่ถึงจ้ะ
เจ้ายื้อหาอย่างเพชร
ขอโดดซอยมันเนาะ
มาจ้ะ
คอยละ คอยละว่าเราเห็นหยัง
เร็วเร็วเร็วเอาให้จบให้จบ
คอยละว่าเราเห็นหยังยึกยักยึกยักอยู่โอ้ยเราเนาะ
มาจ้ะมันมืดแล้วจ้ะเอาให้จบ
เฮ้อ
โอเค
นั่น
เหลืองนำไปสิบสอง มาชมพู เหลือง
ปั๊บโอ้ย
ชมพู เหลือง
อืม
โอเคสิบ
โอ้ สวยงาม
ชมพูสิบแล้ว ชมพูไม่ถึงเหลืองมา ชมพู
โอ้
สิบเอ็ด
เฮ็ดเป็นวะ
สิบสอง
โอ้ย
เสมอชมพูสิบสองต่อสิบสอง
คือเฮ็ดเป็น
โอ้ย ใจสั่นเลยค่ะ
โอ้โหเหลืองรีบไม่รอมา ชมพูมา
พบ
เหลือง มาจ้ะมาจ้ะ
ไป
เฮ้ยมา มา ตามมา
ปั๊บ
โอเคชมพูนำแล้วนะสิบสาม
ขึ้นไป
เลี้ยงมา ไม่ได้ค่ะเก็บ
โอ้
มาตามมาค่ะ
ฮบ
โอเค
เป้า
ชมพูสิบสี่ มาเลี้ยงมา
เฮ้ย
มืดแล้วก็ต้องเล่นต่อ
ลูกไก่ๆมันกินยากเถอะวะ
หยุดไม่ได้เราหยุดไม่ได้เรายังไม่ได้ผู้ชนะ
บัดนี้มีแต่ลูกไก่เบิดเลย ว้าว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 
ได้ค่ะเก็บ
ดูเดือดเลือดผ่านฮบว้าว
โอเค
เยี่ยม
ชมพูนำไปสิบห้า
โอ้
ตอนนี้ถ้าชมพูได้อีกหนึ่งลูกคือชนะเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเหลือแค่สามหลุม สิบห้าต่อสิบสอง ตอนนี้พี่เพชรต้องตามตีเสมอให้อย่างเดียว ตีเสมอได้หรือเปล่า พี่เพชรจะตีเสมอหรือเปล่าไม่ขึ้นยายแปะอีกหนึ่งลูก
เฮ้ย
พี่เพชร ยายแปะ พี่เพชร
เจ้าไปโดดน้ำโอ้ย
มาค่ะ มาค่ะ
เล่าละว่าไปโดดน้ำปิงปอง
มาค่ะ
ใกล้ๆกินยากขนาดเลย
มาค่ะ
หื
มา
ขอสมาธิ
โอ้ยากมากค่ะ มันมืดด้วย
ยากค่ะ ห่างไก่ห่างยาก
โอเค สิบหกแม่แปรชนะนะคะ
ปั๊บ ปั๊บ
พี่เพชรได้สิบสอง
ปั๊บ โอเคค่ะ
สองต่อสิบหกเพราะว่ามันเหลือสองหลุมตามไม่ทันโอเคไปลุ้นรางวัลกันเลยจ้าไป
เพ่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  คอยเลี้ยตัวลูกคอยโยนไปได้กะ
แพ้ชนะมันไม่สำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้
เอา
โอเค
เอาแบงค์พันให้ได้
ว้าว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 พันพันห้าร้อยพันมาห้าร้อยพันมาข้ามเลยนะกรรมการขาพันมาพัน
กรรมการกรรมการเจ้าค่ะ
ถึงยี่สิบบาทอันนี้แบงค์พันนะคะเพราะว่ามืด
ยี่สิบบาทบ่ได้ขาดดีดีไม่ใหญ่แปรบ่ทิมมั
โอ้ยี่สิบบาทโอเค
มาหาพี่เพชรซะดีๆแบงค์พันแบงค์ห้าร้อ้ย
น พี่เบียดเอ ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย
ดึง
พี่เพชรทำไมไม่เอา เสียดายมากเลยอีกนิดเดียวเองพี่เพชร
พวนธรรมศาสตร์ยานยานเฮาได้เพราะแห้งแล้วข่อยวะ นั่นเห็นวะ
มายายแปรครั้งสุดท้าย
เว้ย
มา
ขั้นแก
ถ้ายายแปรได้ห้าร้อยแบงค์พันจะแบ่ง
เอา หาเลยแบงแบงแบงมื้อนี้แบงจังได๋กะแบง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 
แบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งแบ่ง แบ่ง
โอ้
โอ้ยแบ่งเลยจ้าหนึ่งร้อยบาทไม่ใช่แบงค์พันนะเนี่ยหนึ่งร้อยนะจ๊ะแม่แปรอย่าหลงผิดคิดว่าเป็นแบงค์พันนะจ๊ะ
โอ้
โอ้ยแบ่งเลยจ้าหนึ่งร้อยบาทไม่ใช่แบงค์พันนะเนี่ยหนึ่งร้อยนะจ๊ะแม่แปรอย่าหลงผิดคิดว่าเป็นแบงค์พันนะจ๊ะ